สวัสดีครับเอ็มท็อปรีวิวนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงน้ำมัน อี แปดสิบห้า ที่มีอยู่ใน Corolla Altis ที่รองรับคันนี้นะฮะ หลายๆคนสงสัยครับว่าน้ำมัน อี แปดสิบห้า ดียังไงฮะ เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยนะฮะหนึ่งน้ำมัน อี แปดสิบห้า มีค่าออกเทนสูงนะฮะทำให้การเผาไหม้หมดจดครับ จะทำให้มีแรงม้ามากขึ้นนะฮะ บางคันที่แบบเปลี่ยนไปใช้ อี แปดสิบห้า อาจจะมีแรงม้าเพิ่มขึ้นอย่างต่ำเลยก็ประมาณ สิบห้า ตัว หรือว่าสูงสุดที่ประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ ตัวนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ สอง คุณสมบัติของ อี แปดสิบห้า นะฮะก็มีราคาถูกด้วยนะฮะมีค่าออกเทนสูง การเผาไหม้ดีครับ แล้วก็อย่างที่ สาม นะฮะ คุณสมบัติของน้ำมัน อี แปดสิบห้า เนี่ยเป็นน้ำมันเย็นฮะน้ำมันเย็นแล้วจะมีโมเลกุลของอากาศที่อยู่ในน้ำมันนะฮะเวลา วิ่งเข้าไปเนี่ยเขาจะทำให้แรงบิดมาเยอะกว่า แรงม้ามาเยอะกว่านะฮะก็คล้ายๆว่าแบบรถเวลาใส่น้ำมัน อี แปดสิบห้า อากาศจะเข้ามาในการจุดระเบิดก็จะมีเยอะมากขึ้นนะฮะอันนี้คือคุณสมบัติของน้ำมัน อี แปดสิบห้า ที่มีใน Altis คันนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจคันนี้คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครที่หนึ่งครับ วันนี้สวัสดีครับ